เราเช็คยังไงฮะหลวงตาว่าเราเริ่มดังในโลกวิญญาณแล้วเนี่ย
เช็ครู้ฮะ เราคิดอะไรมักจะเป็นอย่างนั้นนะ
คิดอะไรเป็นอย่างนั้น
ใช่
ครับ
เพราะในโลกวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้คุยกับอย่างมนุษย์เนี่ย มันเป็นวิญญาณมันก็ต้องคุยด้วยความรู้สึกอะ
ครับ
ทดลองได้เนี่ยอยู่ไหนก็ได้ เปิดประตูให้หน่อยเนี่ย ประมาณนั้นนะ
ครับ
วิญญาณแถวนี้สวดมนต์ด้วยกันหรือเปล่า
ครับ
สูตรให้หน่อยเนี่ยไม่เห็นก็บอกว่าขออย่างนั้นนะ
ครับ
ทำให้รู้หน่อย เปิดประตูหน่อยเวลาจะออกไปให้เปิดประตูก่อนไม่เลย เวลาออกก็ให้ปิด
ครับ
ใครจะทำก็ได้นะนั่งอยู่นะ ปิดไฟให้หน่อยนะขี้เกียจลุกนั่ง
อืม
พอมันปิดแล้วท่านจะขนลุกแล้วท่านนี้
ครับ แต่พอบอกเปิดไฟหน่อย
ไฟก็จะฟึบขึ้นนะคนก็จะลุกแล้วท่านนี้
แล้วก็เห็นแล้วก็จะเห็นตัวเขาเลยทีนี้
เขาบอกเขาที่บอกอย่าให้เห็นนะ
อ๋อ อ่ามีคนถามว่าอย่างคนที่เขาชอบชอบขัดคนอื่นเนี่ยเราได้ คือเหมือนขวางนะฮะ
ชีวิต ชีวิตลำบาก
อ๋อ
ในอนาคตทำอะไรก็โดนขวาง
ครับ
จะไปซื้อของก็โดนขวาง
อุปสรรคเยอะมันจะทำอะไรไหมฮะ
เออ เดินไปเอาต้นไม้ทับแล้ว เอาไปขวางเขาไง
อืม
ชีวิตลำบากนะ
ครับ
ท่านจึงให้โมทนาบุญ
ให้คิดดี
ใช่
ฮะ
คือทุกอย่างมัน มันเริ่มต้นจากมนุษย์นะ
ครับ
จุดศูนย์กลางในการเวียนว่ายตายเกิดคือโลกมนุษย์นี่แหละมนุษย์เนี่ย
อ๋อ
ต้องทำในโลกมนุษย์เนี่ย เกิดอีกทีไม่จะไปเกิดที่ไหนมันก็เกิดในโลกนี่แหละไม่จะเกิดที่ไหน
ครับ
มันคือจุดเริ่มต้นจุดจบ อยากสวยไม่ยากหรอกนะ ชาตินี้สวยน้อยหน่อยชาติหน้าต้องสวยยิ่งกว่าเก่าอีก
ครับ
สวยแบบแม่นางสามผิวอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นนะ ใครได้ยินก็อยากจะได้ไง
สามผิวนะ
เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองนะ